ฉันมีนามว่าฮิโนกิลอยมาจากถิ่นที่ญี่ปุ่นเอเชีย วุ่นวายตามท่อน้ำเสียกว่าจะถึงเรีย
ก่อนจะถึงทะเล
ไปหา
พญานาค
สุดแสนลำบากมาหายาก
แค่เด
เห็นแต่ปลากระเบนดังเ
เด
ปิงปองอยู่กับปิง
มันบ่ออกมาง่ายๆได้คันแม่มันบ่ได้20,000นี่มื้อนี้ มันไปบนไว้ว่าจังได
นี่หยัง
มานั่งนี้
โอ้
เออ
เออเงินบ่ได้เด้
เออ
ลายแท้อยู่นี่
เออ
โอ้ย อีห่านี่อย่าตะกุลาเงินเนาะ
เออ
กูเอา3,000เท่านั้นแหละ
ย่าน
อ่า อันนี้สาวจีนจ้ะเพิ่นมาท่องเที่ยวเพิ่นมาท่องเที่ยวประเทศเฮามันมาท่องเที่ยวบ้านเฮา
ประเทศใดก็ครับ
อันนี้ประเทศจีนจ้ะ
อ๋อมันเป็นเวียดนาม
บ่จ้ะว่าเป็นเวียดนาม
เป็นเบิ่งยากอยู่
เฮชราเรียอ๋อ เบบี้เชรา
我想讲想话讲的
呀呀呀呀！
เออเว้าได้อยู่มีเสียงตอบโต้
我写的想เห็นให้ไปน้ำกันได้ให้
จ้า
เดี๋ยวนี้ ว่าเสียพ่อแม่มึงใส่อีก
เขาบอกภาษาจีน
มาเป็นว่าเจ้า เอ้ามาหอดมาถึงแล้วก็เฮ็ดพิธีเลยแม่หมอ
เอาพิธีหยัง
เอาใบสีสู้ขวัญเด้
บ่
เอายกมือขึ้นบ่าวสาว
ใช่
เดี๋ยว
บัดนี้
อาจารย์ เพื่อนเจ้าสาวตี
จะไม่อยากเป็นบอก
เพื่อนจะเมา กะสิเพื่อนเจ้าสาวตัวพูดอะไรขาวๆกันเนาะ
คือว่าเป็นแฝดสัน
เอ๊ะ โอ้ย เพื่อน จะว่าใบสีสู้ขวัญเด้
ครับ
หนาอีห่านมันโบราณแห่งแต่
ยกมือขึ้น
คนบอกว่า ประสบความสำเร็จนะครับที่มีผู้คนสนับสนุนมากมายแต่ว่า มันระฆังยังบ่ทันได้ดัง มันก็ยังตัดสินไม่ได้ว่าสงครามยังไม่สงบอย่าเพิ่งนับศพทหารแมนบอเราจะต้องสู้ไปเรื่อยๆนะครับก็อยากให้ทุกคนแบบฮักแพงแบ่งปันแบบนี้รวมถึงใหม่พัชรีด้วยนะครับอยากให้ทุกคนสนับสนุนใหม่พัชรีคือกันนะครับเพราะว่าเราสู้มาด้วยกัน
ต้องสู้ต้องสู้ถึงจะชนะ
โอ้ย
ปะเข้ามาเตยให้พี่น้องฟังเนาะนะครับวันนี้นะครับ
ผู้บ่าวอยู่สะพานซี่คนนี้เบิร์ดคุณนัดไป6 ทุ่ม
นะครับ
ล็อกดาวน์
อันที่จริงเวลาแสดงเข้านะครับก็เที่ยงประมาณเที่ยงคืนนะครับยังไงก็ขออนุญาตขอโทษบ้านไกลเลื่อนเคียงน้ำที่อาจจะเสียงดังรบกวนนะครับขอบคุณมากมายสำหรับแฟนคลับทุกๆบ้านทุกๆชมรมนะครับหมายถึงว่าทุกท่านที่ซื้อบัตรก็คือผู้สนับสนุนผู้ให้ความอุปการะนะครับสำหรับศิลปินทุกคนที่อยู่บนเวทีวันนี้หากมีสิ่งไหนที่ผิดพลาดนะครับการแสดงนะครับขัดตกบกพร่องประการใดนะครับก็ต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับหวังว่าทุกท่านจะให้โอกาสเราได้พัฒนาในครั้งต่อไปและไม่ว่าจากครั้งนี้ครั้งไหนครั้งต่อๆไปนะครับขอให้ทุกท่านสนับสนุนแบบนี้เหมือนเดิมนะครับหรือบว่าสิเป็นบอยกับแอนสิไปใสหรือศิลปินทุกท่านที่อยู่บนเวทีนะครับเราคือครอบครัวเดียวกันนะครับแฟนคลับที่สนับสนุนซื้อบัตร 20,000 คนรวมทั้งศิลปินและก็ทีมงานทุกท่านก็คือครอบครัวเดียวกันนะครับ
ขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านทุกคนทุกคนก็แล้วกันครับขอบคุณผู้ซื้อบัตรซื้อตั๋วผู้สนับสนุนบ้านเอบีของเข้ามานี่ แล้วก็ขอบไปยังยิ่งไม่ได้ต้องขอบคุณภาพสวยๆเสียงดีๆจากเอเย่น
เอเย่นแซกโซโฟน
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีจากชวมิตรการดนตรีค่ะ
ชวมิตรการดนตรีอาจารย์บาสครับ
ค่ะ
และก็ขอบคุณนะครับแม่ตอกแตกของเรา
ได้
นะครับ
โฮรวอขอบคุณสปอนเซอร์นะคะที่ให้การสนับสนุนของเรานะคะบอไปเปิดเสริมดวงค่ะพี่น้องนะคะตอนนี้ก็ใครสนใจสอบถามรายละเอียด add ไลน์ได้เลยนะคะ
ที่หน้าจอนะครับ
ใช่แล้วค่ะที่สำคัญวันนี้ขอบคุณบทละครดีๆจากพี่ปิ๊กกี้แครี
มานิดนึงได้ไหมครับ มานิดนึงได้ไหมพี่ปิ๊กกี้แครี่นะฮะเป็นผู้กำกับบทละคร
รับประกันว่าอีพี่หนาคักก็นี่
อันนี้คือทุกคนจะคุ้นหน้าคุ้นตาเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานานแล้วก็
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่า นอกจากงานไม่นอกจากงานก็คือก็จะอยู่ดูแลน้องอยู่แล้ว <laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ
ดีใจกับน้องมาก
ผู้ป่วยเบาหวานระยะสุดท้ายนะครับ
ไหว้จะคล้องติ
อย่าง
ไหว้จะคล้องติ
คุณเท่าหรือนี่
ติ เจ้าสียาเอ็ม
แล้วเราเป็นยังไงครับครูได้ดูการแสดงหน้าเวทีแล้วรู้สึกยังไงครับวันนี้
เกินคาดที่ลีค่ะพี่น้องค่ะมือนีมวนแห้งเพราะว่านักแสดงทุกคนแต่ว่า เล่นเกินสคริปต์ที่แบบว่าบิ๊กคาดหวังไว้รู้สึกเป็นแบบว่าเต็มที่มาก
เพราะเขาไม่เคยรู้ว่าเลเวลเราเล่นยังไง
ใช่
อันนี้เป็นงานแรกที่
บิ๊กเล่นกับแอนบ่อย แต่ว่า ครั้งแรกกับหัวหน้าบอยสิริชัยวันนี้ขอบิ๊กขอตบมือแล้วกันเขาเรียกว่าสลุด
นั่น เออ
ทุกคนขอเสียงตบมือให้หัวหน้าบอยแล้วก็ทีมงาน ทางใจเกินร้อยนะฮะมื้อนี้
ใช่
ทีมนักแสดงสมทบ
แล้วก็แขกรับเชิญของเราด้วยเนาะ
แมนนักแสดงรับเชิญมื้อนี้ต้องให้ MVP มื้อนี้นะคะนี่
ค่ะ
เล่นไปทั่วแข้งค่ะมื้อนี้แต่ว่าเขาเรื่องไหนเยอะค่ะ
ว่าได้สอบนะมูแต่ว่าเล่นได้ง่วงบ่เออ
ลูกศิษย์กูดิมาสอบแต่ว่าปี
แล้วก็นะครับทีมงานแดนเซอร์ของใจเกินร้อยทุกท่านด้วยนะครับ
ขอบคุณทีมงานครูฝึก
ขอบคุณ
พี่อาร์ต
ยายต้อยเนี่ย
คอตูมครูต้อย
ครูอาร์ตหาชุดครูต้อยน้องจ๊อบนะฮะ
แล้วก็ทีมงานที่เบื้องหลังที่ทำเวที
แม่ครัวขอบคุณเหนื่อยข่อยแน่ครับแม่ข่อย
แซ่บ
ขอบคุณของหวานบักเขียใส่หมูค่ะขอบคุณค่ะ
เอียง
อย่าง
เอียงบักเขียใส่หมู
กับข้าวดิ
โอ้ยแกงพะเนง
พะแนงที่นั่น
เออ
กวายุคนแข็งใส่คือเป็นไข่ไข่ซะดอก
เจ้าคือเมาคักเถอะ
ว่าเป็นของหวานซะนี่
ของหวานกับมี่ตั้งหากพะแนงกับมี่ตั้งหาก
ลอดช่องผู้ใดเอา
ลอดช่องแม่แตน
จางมาสั่นจะมาเห็นจังได
<laughs> เจ้าว่าแม่เราจะมาใส่น้ำเชื่อมไหม
กูใส่โพด เขาว่าขัดทอดปลาอะไรกินแตะลูกไผ่เพิ่นมือเพราะเลยกินนักเทีย
ขอบคุณด้วยทุกขอบคุณทุกท่านนะครับ
ที่สำคัญ
หยอดกระปุกทำเป็นเหมือน มาบริการอาหารเครื่องดื่มตลาดนัด
support เขาเรียกว่า food support สำหรับบ้าน AB มีอยู่แล้วขอบคุณ
แล้วก็ รางวัลน้ำใจนะครับที่จะมีต่อไปนี้นะครับขอให้ทุกท่านเก็บความรู้สึกดีๆแบบนี้นะครับและกับความทรงจำดีๆแบบนี้ไปตลอดเพื่อเป็นพลังบวกแล้วก็เติมพลังให้กันและกัน
ที่สำคัญลืมไม่ได้ขอบคุณแอดมินผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ขอบคุณน้องสาว ขอบคุณพี่สาวขอบคุณพี่ชายพี่นิวแอดมินทางใจเกินร้อยด้วยแล้วก็แอดมิน
พี่
ทางบ้านแอนด้วยนะคะขอบคุณมากๆที่คอย support กันมาตลอดเลยนะคะจนทำให้มีวันนี้เลยเอาจริงๆ
ครับ
น่ารัก
ขอบคุณพี่เจนด้วยนะครับเป็นศิลปินที่แบบ ผมรักมาก
เอื้อยคอย
พี่เจนท็อปไลน์ไดมอนด์นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เจนค่ะ
ครับเอ้า บัดนี้เรามาร้องเพลงส่งท้ายนะครับ อย่าลืมมือนี้เด้อไม่เด้อทุกๆคนอย่าลืมวันนี้นะครับน้องนุ่นน้องทองเบสด้วยน้อง
แขกรับเชิญคอยเอิญมาดู
โอ้ย
เพลงแรกนะ ยกมือขึ้นบ๊ายบายเลย
เปล่าเนี่ย
คือส่งเปล่า
คันมีหมอลำก่อนนี่ตี 4ได้นี่ยังต่ำเนี่ย
ขอเคลียร์ก่อน
อย่าง
ไม่
ทุกคนวางแผนกัน
ใช่
บอกว่าทุกคนห้ามแต่งตัวหมอลำกรให้ไม่ใหญ่ใหม่แต่งคนเดียว
ไม่ใช่
ย่างออกไปในห้อง
เปลี่ยนชุดเลยเปลี่ยนชุดเลย
บ่แมนบ่แมนบ่แมน
พี่อาร์ต
มาทัน
พี่อาร์ต
อาร์ตอยู่ไหน ให้พี่ใหม่แต่งคนเดียวคนนั้นคนมา ไม่บอกว่า
กระเจ้าย่างเข้าไปไว้หมูเขาเมากันว่าบ่เอาแล้วตัดออกแล้ว
ไม่พวกเธอคุยกันแล้ว
ขอบคุณน้องนุ่นน้องทองเบสด้วยนะครับฝากติดตามผลงานของน้องทั้งสองด้วยนะครับ
ที่มา
สู่เด้อ
ขอบคุณเช่นกันค่ะ
มอบความสนุกได้
บอกกับพี่น้องเนี่ย
ค่ะ
ก็คือมัน เฮากับติดตามเอ่ยกับอ้ายมาสักพักหนึ่งแล้วกันเห็นพี่นะคะกะทำไรสดกับว่าคิดว่าพี่จะเชิญน้องนุ่นละกะท่องเบสนะคะมา
แน่
มันดีใจมากค่ะ เพราะว่าเขาเห็นพี่ๆเก่า เพราะว่าตอนนั้นหนูมาไลฟ์สด
นุ่นก็เคยมาพี่ครับนุ่นก็เคยมาใจเกินร้อย
ค่ะ
หนูมาไลฟ์สดกับพี่บอยตอนนั้นก็คือ พี่บอยแบบมาลุกคุกคุณแบบอยู่กับการขายบัตร
ขายบัตรค่ะ
คน2,000เน่3,000เน่เฮ็ดจังไหนไอแบบไอยากแห้งตอนนั้น
ครับ
นุ่นกะแบบตายละคือเอาใจซอยกันแบบค่ะกะคนมาหลายๆแบบ
เขาเป็นแขกรับเชิญเขาก็ต้องรุ่นน้ำ
แม่คนเพิ่งได้ซ้ำนี่เอง เห็นใจอายแห้งตอนนั้นที่มาเราพอมาเห็นวันนี้คืออายถือว่าประสบผลสำเร็จดีใจมาก แล้วก็ขอบคุณที่บ่ลืมน้อง ถ้ามีอะไรก็สามารถเรียกใช้ได้ตลอดนะคะน้องนุ่นกับน้องเบสสามารถมาซอยเอื่อยกับอายได้ตลอดและก็เสมอมานะคะไม่บ่เคยคิดว่าไอ้สิมาได้ถึงจุดนี้เพราะว่าตะกี้ก็เคยคิดว่าบอยซิไลแม่นไผว่าตั้งวงอะนะตอนนั้นตั้งวงใหม่ๆบอยซิไลแม่นไผว่าเรา
แมนแมนขี้คือเลย
เออเราก็ได้มาตั้งวงวางสินะ
เออเอกก็คิดทั้งเสียว
ตะกี้เป็นพระเอกเคไล่เนาะ
บอยสิริชัยคือแฟนแอนอรดี
เอา